หลังจากรำมวยโบราณเสร็จ ก็จะโอ้แข็งแรงเห็นไหมคะโอ้ โดดโตปิวเลย หลังจากนั้นก็จะไปเลือกคู่นะคะ เลือกใครก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุดนะคะ ในวงนี้ แต่งองค์ทรงเครื่อง ลงรักปักคาถา แล้วก็ลงด้วยจานท่าจระเข้ฟาดหาง อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ น้องๆนักศึกษาที่เป็นสุภาพบุรุษและก็ท่านอาจารย์นะคะที่มาด้วย อยากจะทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งของตัวเองให้ลองนั่งลงแล้วก็เหยียดขาขวาไปด้านหลังถ้ามันยังสามารถยกขึ้นได้ก็แสดงว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเหยียดไปแล้วยกไม่ขึ้นก็แสดงว่าหมดสมรรถภาพนะคะ อันนี้เป็นการทดสอบ คนผู้ไทยเรณูนครจะชอบคนแข็งแรงนะคะ เมื่อออกมาก็จะ ทดสอบนะคะว่าพี่นั้นแข็งแรงหรือไม่ด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงเปลี่ยนท่ารำได้3 ครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้ม เห็นไหมคะ ผู้ชายล้มนี่แสดงว่าโลเลหลายใจ หมดสิทธิ์นะคะเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครต้องยืนนะคะให้มันแข็งแกร่งประดุจเสาหินกลางกรุงโรมนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีล้มนะคะไม่มีหวั่นไหว อันนี้เป็นคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ จะต่อด้วยท่าสาวน้อยปะแป้ง สังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมนะคะแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัว ไม่งั้นผิดผีนะคะ วันนี้จะ รำเดี่ยวให้ชมแค่หนึ่งคู่แค่นั้นนะคะ สำหรับคู่ที่2คู่ที่3ให้น้องๆติดตามไปชมอยู่ที่เรณูนครตอนพรุ่งนี้ ไปกินข้าวปุ้นปลาแดกนัวนะคะ พรุ่งนี้มีข้าวปุ้นบีบสด ให้น้องๆได้ชิมกัน หลังจากนั้นนะคะน้องๆก็ จะต่อด้วย